สมาคมแม่บ้านทหารบกมทบสองหนึ่งศูนย์ค่ะได้ดำเนินโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะคะตามแนวคิดอาหารเป็นปัจจัยค่ะที่ทุกคนเนี่ยก็ต้องการซึ่งถ้าเราสามารถสร้างเองได้ค่ะก็จะเป็นความมั่นคงที่ทางอาหารที่ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ เราก็จะไม่เดือดร้อนแล้วก็ครอบครัวจะมีความสุขค่ะ นางจีรนุชบุญชูค่ะประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่สองหนึ่งศูนย์ค่ะได้กล่าวว่าโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองของสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามทบสองหนึ่งศูนย์ได้มีการแนะนำค่ะแล้วก็เชิญชวนสมาชิกแม่บ้านที่อยู่บ้านแล้วไม่ได้ประกอบอาชีพนอกค่ายค่ะมาเรียนรู้และก็รับฟังวิธีการปลูกผักวิธีการที่จะทำอย่างไรค่ะให้ครอบครัวของเราเนี่ยลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ภายในบ้านซึ่งเมื่อได้องค์ความรู้แล้วค่ะก็ได้ขอรับเมล็ดพันธุ์ต้นกล้าจากทหารพันธุ์ดีค่ะไปปลูกที่บ้านของตนเองซึ่งปัจจุบันนี้นะคะทุกๆหลังคาเรือนเนี่ยหลังบ้านก็จะปลูกผักที่ปลูกไว้นานาชนิดค่ะแต่บางบ้านเนี่ยอาจก็จะมีไม่ครบกับพี่แนน
ค่ะ
มีการแลกเปลี่ยนกันด้วยเมื่อบ้านทุกหลังนะคะมีผลผลิตจากแปลงเกษตรเหลือจากรับประทานเนี่ยก็สามารถนำไปจำหน่ายหารายได้เพิ่มค่ะที่บริเวณหน้าค่ายก็จะมีการเปิดตลาดในทุกวันพุธ
ค่ะ
ทำให้ทุกครัวเรือนนะคะมีการลดรายจ่ายค่ะครอบครัวเนี่ยก็จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเป็นการน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะมาใช้ในชีวิตประจำวันโดยผลผลิตที่ได้ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นพวกมะละกอถั่วพริกมะเขือเทศมะเขือค่ะโดยจำหน่ายเริ่มต้นที่ราคาเพียงสิบบาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะเอาจริงก็ไม่ได้ว่าประสงค์ขายซะทีเดียวนะคะดูลักษณะแล้วเป็นการแลกเปลี่ยนกันซะมากกว่าค่ะนอกจากนี้นะคะสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่สองหนึ่งศูนย์ค่ะบางส่วนก็ได้เข้าร่วมโครงการทอผ้าด้วยนะน้องสุ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็มีการทอผ้าขาวม้าผ้าห่มผ้าคลุมไหล่ค่ะซึ่งส่วนหนึ่งก็จะเป็นการจำหน่ายให้กับทหารใหม่ที่เข้าประจำการในทุกๆผลัดนะคะขณะอีกส่วนหนึ่งค่ะก็นำไปจำหน่ายที่ตลาดหน้าค่ายในทุกวันพุธเนี่ยแหละค่ะสำหรับรายได้นะคะส่วนหนึ่งก็จะนำไปสนับสนุนกิจกรรมของสภากาชาดไทยโดยปัจจุบันค่ะโครงการนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะนอกจากสมาชิกแม่บ้านทหารบกสาขามทบสองหนึ่งศูนย์แล้วเนี่ยก็ยังมีพี่น้องประชาชนบางส่วนนะคะนำไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยมาซื้อขายกันที่หน้าค่ายได้ด้วยนะคะเมื่อผลผลิตมีจำนวนเยอะขึ้นโครงการทหารพันธุ์ดีก็ยังเอาไปเป็น เขาเรียกว่าประกอบเลี้ยงอะค่ะน้องสุเอาไปทำอาหารให้กับ
ค่ะ
กำลังพลในมทบสองหนึ่งศูนย์นี้ด้วยนะคะซึ่งจะ จัดขึ้นในทุกวันพุธเช่นเดียวกันมีตลาดขายทุกวันพุธขายไม่หมดแลกเปลี่ยนกันไม่หมดยังไงเอาเข้าโรงประกอบเลี้ยงเลย
ค่ะ อ่า
นะคะ